สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับพี่ๆก็วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมานะก็รีบลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็ถ้าเกิดลงแนวทางช้ายังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ของเรารอบแรกก็ถือว่าปังๆนะครับพี่เพราะว่ามาตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ลาวสามัคคีผมมีสี่กับแปดผลที่ออกสี่หกศูนย์กับสามสี่ใครรุ่นที่สี่เข้าไปที่สี่สามสามสี่นะครับเน้นๆนะครับผมเนาะ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วย ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้สี่กับแปดผลที่ออกเก้าเจ็ดหนึ่งแปดเก้า สี่ไม่มาใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดเก้าตรงๆนะครับ ลาว วี ไอ พี ให้สองกับหกผลที่ออกสอง เก้า เก้า สอง หก ศูนย์กับศูนย์ เก้า ของเราไม่มีศูนย์เนาะนะครับพี่ๆท่านสองไม่มาใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับก็ถือว่าตัวเด่นนี้มาทั้งสามรอบเลยนะครับท่านใดที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ รอบแรกนะครับให้ห้ากับเก้านะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหกนะครับสามตัวนะครับเก้าห้า หกนะครับผม นะครับประมาณนี้ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับผมผมได้เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับสามตัวศูนย์หกแปดนะครับผม นะครับผมประมาณนี้ ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับรอบสุดท้ายลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลข ห้ากับเก้านะครับพี่ๆสายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเก้านะครับพี่สามตัว เก้าห้าศูนย์นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบในรอบไหน ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ